แอล สมาธิมีไหม โอ้ย
อะไรนะ
ใครจะเบิ้ล
ขอริว
พูดว่าอะไรนะ
เบนริวเอาดิ
ใครจะจัดจานสอง
อยากกินไอ้เนี่ยเกี๊ยวอ่ะ
ใครจะจัดจานสองลมจะไปแล้วน่ะ
นึกภาพไปเบนปิดตาเลยวันนั้นที่เป็น
น่าสงสารน้อง
เฮ้ยมี
พี่โบ๊ทมีกล้วยก็แบ่งให้น้องบ้าง
เราจะเบิ้ลเหรอ
เอาไปสอง
เส้นใหญ่เลย
เยอะ
เอาให้ริวกินดิเส้นใหญ่
กินเส้นใหญ่
เอามาก็มา ไม่ใช่กู
อยากกินเกี๊ยวอยู่ เกี๊ยวทอด
ไม่ร้องต่อ ปันกระต่าย ปิกจุก
ทำไม นางร้าย
นี่เหรอ
แรงไหม
มันแรง
แรงเนาะ
ไม่แรงเท่าไหร่ เมื่อแค่การแสดง
ไม่ชีวิตจริงมันก็เป็น
ไม่เป็นเป็นคนดี
ดีดีกว่า
ขอให้หัวหน้าเอาไปหมดเลย
เพราะมัน ไม่มีค่าอันใด
ไปอยู่ที่ไหนมา อิ่มแล้วอ่ะ
ฉันไม่มีใคร เธอไป ไหน
อะไรวะ
ไม่มีใครกินลูกชิ้นปลาแล้วเหรอ ว่า
แพลวล้างจานไหมลูก
ได้เราล้างได้อยู่แล้ว
ไป
แต่เรายังกินไม่เสร็จ เราจะกินอีกจานนึง
มีเวร
จริงไหม
จริงไม่เรากินเกาเหลาไงมันผัดแล้วมันน้อยอ่ะ ไม่อยากหิวตอนบ่าย
อยากล้างจานไหม
ล้างได้
ไปแพลวล้างจานกัน
ล้างกันอยู่
ยังไม่ถึงเวลากินอีกจานหนึ่งก่อน
แพลวล้างเอง
ก็กองไว้ก่อนเดี๋ยวไปล้างด้วย
กองยิ่งกองยิ่งเยอะ
ล้างเลยจะได้เร็ว